โอ๊ยปวดท้องอ่ะคือแบบช่วงนี้ปวดท้องบ่อยมากไม่รู้เป็นอะไรบางทีก็คือท้องเสียบางทีก็คือถ่ายไม่ออกแล้วก็คือปวดท้องอึดอัดท้องมากเลย
เนี่ยอาการแบบนี้นะคะคล้ายกับอาการลำไส้แปรปรวนมากเลยเรารู้เปล่าว่าเราจะต้องรับประทานอาหารเสริมอะไรเพื่อแก้อาการเหล่านี้นะคะคลิปนี้นะคะมีคำตอบ
สวัสดีค่ะพบกับช่อง
ฟาร์มาซี
Pharmasis วันนี้นะคะพวกเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของอาหารเสริมนะคะซึ่งคิดว่าหลายๆคนนะก็คงเคยได้ยินชื่อนะคะเป็นอาหารเสริมเกี่ยวกับเรื่องระบบการขับถ่ายก็คือ Prebiotic กับ Probiotic นะคะคิดว่าชื่อเนี่ยมันมีความคล้ายกันบางคนก็อาจจะยังสับสนนะคะว่าอันไหนคือตัวไหนอันไหนคือใช้ยังไงนะวันนี้ก็คือมีคำตอบค่ะ Prebiotic ก็คืออาหารของเชื้อแบคทีเรียนะคะก็คือพวกไฟเบอร์เนาะก็พบได้ในอาหารจำพวกธัญพืชผักผลไม้
ก็จะเป็นอาหารจำพวกที่เมื่อทานเข้าไปแล้วนะคะไม่สามารถย่อยสลายแล้วก็ดูดซึมได้ในลำไส้เล็กค่ะแล้วก็เมื่อเข้าสู่ลำไส้ใหญ่ปุ๊บอะตัวแบคทีเรียประจำถิ่นที่อาศัยอยู่ในลำไส้ใหญ่เนี่ยก็จะสามารถย่อยสลายอาหารจำพวกนี้ได้นะคะแล้วก็ทำให้ตัวของมันเองเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีมากยิ่งขึ้นโดยแบคทีเรียประจำถิ่นที่อาศัยอยู่ในลำไส้ใหญ่เนี่ยเรียกว่า Probiotic ค่ะ Probiotic คืออะไรนะคะก็คือแบคทีเรียดีๆที่ไม่ก่อโรค
แต่จริงๆแล้วในทางเดินอาหารของเราเนี่ยจะมีเชื้อจุลินทรีย์อยู่มากมายหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะจะเรียกว่าเป็นเชื้อจุลินทรีย์เจ้าถิ่นเนาะก็คือประจำถิ่นอยู่ในลำไส้แต่ว่าเขาเนี่ยจะไม่ทำให้เกิดโรคต่างๆเขาเป็นแบคทีเรียที่ช่วยป้องกันไม่ให้เกิดโรคได้นะคะก็เมื่อไม่นานมานี้ก็จะมีการศึกษาพบว่าสมดุลของเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆในร่างกายเนี่ยมันสัมพันธ์กับการเกิดโรคซึ่งก็คือหมายความว่าถ้าเรามีเชื้อจุลินทรีย์ประจำถิ่นที่มากหรือว่าน้อยเกินไปอ่ะมันก็จะสามารถทำให้เกิดโรคได้นั่นเอง
อย่างที่เจอได้บ่อยๆนะคะก็คือในเคสที่รับประทานยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียนานๆนะพอเมื่อทานเข้าไปนานๆปุ๊บอะมันก็จะไปทำลายตัวจุลินทรีย์ประจำถิ่นที่อยู่ในลำไส้ของเรานะคะ
ก็คือเหมือนตัวยาฆ่าเชื้อมันเป็นแนวแบบล้างบางทุกเชื้อในลำไส้อ่ะ
ก็เลยทำให้สมดุลของเชื้อเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปนะเชื้อลดจำนวนน้อยลงคนที่ทานนานๆแบบนี้มันก็ทำให้เกิดอาการหลากหลายเช่นท้องผูกท้องเสียได้ง่ายนะคะดังนั้นอ่ะการใช้ Probiotic เนี่ยมันก็จะช่วยในการรักษาคนที่มีความผิดปกติในเรื่องลำไส้นะคะไม่ว่าจะเป็นท้องผูกท้องเสียหรือว่าลำไส้แปรปรวน
ซึ่งในจริงๆแล้วเชื้อจุลินทรีย์ Probiotic ก็สามารถพบได้ในอาหารนะคะอย่างเช่นพวกโยเกิร์ตนมเปรี้ยวอาหารหมักดองนะคะแต่ว่าคือมันอาจจะพบไม่ได้มากเชื้อมันไม่ค่อยคงตัวนะคะก็คือสามารถตายได้ง่ายถ้าว่าไม่ได้อยู่ในตู้เย็น
ดังนั้นนะคะในปัจจุบันเนี่ยจึงมีการพัฒนาหลากหลายมากๆเลยนะคะจนออกมาเป็นรูปแบบอาหารเสริมซึ่งเราจะพบได้มากนะคะในปัจจุบันเพราะว่ามันมีความคงตัวแล้วก็จำนวนเชื้อเนี่ยมันก็จะพอเหมาะพอดีมากกว่า
ในท้องตลาดนะคะก็จะมีการขาย Probiotic ทั้งที่มาจากแบคทีเรียแล้วก็ยีสต์เลยนะคะแต่ว่าก็ขอบอกก่อนว่าไม่ใช่เชื้อจุลินทรีย์ทุกตัวที่สามารถนำมาทำเป็นอาหารเสริม Probiotic ได้นะคะแต่ว่ามันจะต้องมีคุณสมบัติหลักๆ3ประการด้วยกันค่ะก็คือ 1. สามารถทนกรดในกระเพาะอาหารแล้วก็พวกทางเดินอาหารได้ 2 นะคะ ต้องสามารถเกาะติดเยื่อบุได้นะคะ พวกเยื่อบุต่างๆในทางเดินอาหาร แล้วก็ 3 นะคะ จะต้องมีคุณสมบัติในการป้องกันเชื้อก่อโรค
โดย Probiotic ที่พบได้บ่อยมากที่สุดนะคะ 2 สายพันธุ์ก็คือ Lactobacillus และ Bifidobacterium ค่ะ โดยที่นอกจากนี้จำนวนของเชื้อจุลินทรีย์เนี่ยจะต้องมีจำนวนไม่ต่ำกว่า 1 ล้านตัวต่อกรัมนะคะ และแนะนำนะคะว่าควรที่จะทานวันละ 100 ถึง 1,000 ล้านตัวต่อวัน เพื่อที่จะได้รับฤทธิ์ของตัว Probiotic ที่ครบถ้วน
ก็คือค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเนาะ เพราะฉะนั้นอ่ะการที่เราได้มาจากพวกในอาหารก็อาจจะไม่เพียงพอ นอกจากนี้นะคะ Probiotic เนี่ยก็มีส่วนช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหารนะคะ โดยเกี่ยวข้องกับการสร้างเอนไซม์หลายชนิดนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยก็ช่วยรักษาสมดุลของเชื้อจุลินทรีย์ในร่างกายได้ด้วย
แล้วก็ถัดมานะคะก็คือมีคุณสมบัติในการช่วยเหนี่ยวนำให้มีการสร้างสารกระตุ้นภูมิคุ้มกันของเราได้ โดยที่จะทำหน้าที่ในการสร้างสารป้องกันแล้วก็กระตุ้นภูมิคุ้มกันให้เข้าสู่สมดุลได้ค่ะ
แล้ว Probiotic เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงกับร่างกายบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เชื้อจุลินทรีย์ Probiotic เนี่ยสามารถสร้างกรด lactic acid นะคะ ซึ่งช่วยในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อก่อโรคในลำไส้ได้นะคะ นอกจากนี้ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เชื้อก่อโรคอ่ะมันเกาะติดในเยื่อบุลำไส้ สรุปสั้นๆเนี่ยก็คือมันจะช่วยลดโอกาสการติดเชื้อในทางเดินอาหารได้
ข้อ2นะคะก็คือช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซึมสารอาหารในลำไส้ได้ โดยที่จะช่วยลดอาการท้องผูกได้นะคะ เพราะว่าตัวจุลินทรีย์เนี่ยสามารถสร้างกรดอินทรีย์ชนิดหนึ่งได้นะคะ ซึ่งกรดเนี้ยจะมีฤทธิ์ในการช่วยกระตุ้นการบีบตัวของลำไส้ แล้วก็ช่วยเพิ่มความชื้นในอุจจาระของเราได้นะคะ ทำให้อึเนี่ยมันไม่แข็ง โดยสรุปก็คือทำให้ขับถ่ายได้ง่ายขึ้นนั่นแหละ
ถ้าใครยังไม่รู้นะคะว่าจะกินยี่ห้อไหนดีนะคะ ก็ขอพูดถึงตัวนี้เลยค่ะ Probilac นะคะ ซึ่งก็จะมีทั้ง Probiotic แล้วก็ Prebiotic ในซองเดียวกัน เรียกง่ายๆว่ามีทั้งเชื้อแล้วก็ตัวอาหารของเชื้อเลยค่ะ ถ้าการที่มีทั้ง2อย่างในตัวเดียวกันอย่างเงี้ยเขาจะมีคำศัพท์เฉพาะเรียกว่า synbiotic นะคะ ซึ่งก็จะมีคุณสมบัติในการช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์ดีๆในลำไส้ให้มันมีจำนวนเชื้อที่เหมาะสมได้
ในซองนะคะก็จะประกอบด้วย Probiotic หรือว่าก็คือ LGG หรือ Lactobacillus rhamnosus GG และ BB12 หรือ Bifidobacterium animalis ค่ะ ส่วน Prebiotic นะคะก็คือจะมีการใส่เป็นอินูลินเข้ามานะคะ อินูลินนะคะก็คือโพลีแซคคาไรด์ที่พืชเก็บสะสมไว้เป็นอาหาร โดยที่จะพบได้ในพืชผักผลไม้หลากหลายชนิดเลยค่ะ โดยถือได้ว่าเป็นไฟเบอร์ที่ไม่ได้ให้พลังงานแคลอรี่ แล้วก็มีฤทธิ์ในการช่วยลดการดูดซึมน้ำตาล แล้วก็ไขมันคอเลสเตอรอลนะคะ โดยที่มีฤทธิ์ในการเพิ่มไขมันดี แล้วก็ลดไขมันที่ไม่ดีค่ะ
วิธีการทานก็ง่ายมากๆเลยค่ะ มี2วิธี วิธีที่1 ฉีกซอง เทใส่ปาก ทานเปล่าๆได้เลยค่ะ
วิธีที่2ผสมน้ำเย็นค่ะ ผสมเสร็จแล้วก็คนๆให้ละลายได้เลย แต่ว่าห้ามผสมในน้ำร้อนเด็ดขาดนะคะ หรือว่าน้ำอุ่นเนี่ยก็ไม่ได้เลย เพราะว่าเชื้อเนี่ยสามารถตายได้ในน้ำร้อนค่ะ วิธีที่3นะคะ ก็คือสามารถโรยบนอาหาร ไม่ควรเป็นอาหารที่ร้อนจนเกินไปนะ เพราะว่าอาจจะทำให้เชื้อเนี่ยตายได้ รีวิวรสชาตินะคะ รสชาติเนี่ยก็คือเหมือนขนมแบบมีความหวานๆเป็นลูกอมหอมๆ
แต่ว่าถ้าผสมกับน้ำก็คือจะไม่ได้มีรสชาติอะไรนะคะ ก็กินวันละ1ซองนะคะ 1กล่องก็คือมี 30 ซองกินได้ 1 เดือน ปีใหม่เริ่มต้นใหม่นะคะ หลายๆคนก็คงตั้งเป้าว่าอยากจะดูแลตัวเองให้ดีตั้งแต่ต้นปีนะคะ ก็สามารถหาซื้อ Probilac มาทานได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะ
หาซื้อได้ที่ฟาซิโน่นะคะ 3 สาขาด้วยกัน ก็คือสาขาแรกเป็นศิริราช พัทยา เชียงใหม่ค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ด้วย ก็คือเป็นโปรโมชั่น 1 แถม 1 ย้ำนะคะว่าโปรโมชั่นนี้มีเฉพาะฟาซิโน่ 3 สาขาเท่านั้น
หรือว่าใครเป็นสายช็อปออนไลน์นะคะ ก็สามารถเข้าไปช็อปได้ที่เว็บ Dutch Mill Delivery Shopee Lazada นะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็กดไลค์
ใช่กดแชร์
บ๊ายบาย